โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในการที่คุยเกมมิ่งนะครับ
ใช่เจ็ดสิบเกมนะฮะ ครับตอนนี้เดี๋ยวรอคนดูเข้ามาสักสามพันคนก่อนแล้วค่อยเริ่มเกมครับ
สามพันเฮียเลยพวกเราไม่ค่อยดังด้วยซ้ำมีโอ้ยตอนนี้คนดูน้อยเดี๋ยวผมเป็นคนเล่นเกมนะครับโอ้
ตอนตอนนี้เรา เออจะเล่นแบบไหนวะ
อืมระดับอย่างพวกเราอะเราต้องเล่นบอลฮาร์ดเว้ย
อะไรวะ ระดับเรา hard เลยเหรอ
เออระดับ hard ระดับระดับ extreme เลย
บ้านใครวะเนี่ยหยิบมาเลยเดี๋ยวเปิดเปิดก่อนเผื่อมีจำเฮ้ยมันมืดจังวะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เมาจังวะ
กูบอกแล้ว
โอเคช่างไม่ให้กด
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึง
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเอ้าอีเกมแล้วมาดิโคตรสดมา
โฟนี่โฟนี่โฟนี่
มันไปแล้ว เห็นไหมวะ เสียงเสียงเสียงตรงนั้นนะ ให้มาเหรอเฮ้ยมาแล้ว
เกมมาแล้วเอาแตกเลย
อุ้ยนี่ เจอ อุ้ย เฮ้ยบ้าไม่ไปดี เฮ้ยมันวักกระดาวชิบหายแล้วไง
ขวาแล้ว
ออกไปไงวะ
โอ้โหเกมนี่
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย ใจเย็นดิวะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวแล้วมาแล้ว
เอามึงจะเอาไปไหนน่ะ
โอ้ไปรถยังไง
เนี่ย ใส่ดิ
ใส่ใส่ใส่ กูมาเสียกู
โอ้ตอนนี้เราต้องออกทางรถแล้วว่ะ
ได้อะไรอ่ะได้อะไรได้
ไอ้รถนี่ ไอ้นั้นน่ะ เฮ้ย คือรถคือรถดิ
ซ่อนเหรอ
เออเมื่อกี้กูทำอะไรตกไม่รู้
ไหว แม็กเอานี่ออกมาเนี่ย นี่
เดี๋ยวอุ้ย เจ้าของตกเตี้ยหมอ
โชว์พ่วงดิ
มาแล้วเด้อกูอยากวิ่งว่ะมาดิครับ กูอยากวิ่งว่ะ
ระวังนะใต้ใต้ดินมีกับดักนะว่าเร็วหำ
เอาคุยดีแม่งสกิดกูแล้วเอาเชี่ยนี่สกิดกูแรงจังวะ แรงจัดเลย
ยังไม่ต่อยเลยเนี่ย
ต่อยเลยเออมันต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือเราอะ
คนเลี้ยนเลยเหี้ย
เรือ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ่า
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มามาแล้ว เข้าขึ้นบนครับ ชุบ
บอกว่า กูบอกมึงแล้ว
บอกมึงแล้วอุ้ยแตงโมพี่เต้พี่เต้
เฮ้ย นี่คลิปไอคลิปเก่ามึงอะพี่เต้อะ
ฮะผมเป็นอะไรเวลาผมใส่หมวกผมเหมือนจะเป็นบ้านะครับ
เออ อะไร กูไม่มาหรอกไปเลยเฮ้ยเสียงเที่ยวะเฮ้ยไม่มาเหรอ
Master key master key
เดี๋ยวเตอร์เราต้องมาซ่อมรถก่อน
กูได้กุญแจประไอประตูทางออกเฉยเลย บอก master key เว้ยทุกลูก
เดี๋ยวกูรอแม่งเลย เอ้ยมาแล้ว
ลิงลิง
จังหวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ ชิคไก่มาดิเป็นไง
โจโจ
เป็นไร
แล้วมันโดนกับดักไปดิ
หนึ่งนาทีนะ
หนึ่งนาทีที่โคตรจำเป็นเลยด้วย
เรามันออกมานะ
ถ้าออกมากูรออีกรอบหนึ่งอ่ะเอาเด็ก เออ เดี๋ยวเอารอบสองอ่ะเออ
เข้าไปดีเข้าไปดีเออ
เวลาสับ
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้มึงทำให้รถกูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ไม่มึงอ่ะ
เว้ยเว้ย สัตว์สัตว์นรกสัตว์นรก
โอม มึงไปซ่อนไปซ่อนซ่อนโอมโอมโอม เออสวย
ไปแล้วมั้งเชี่ย เฮ้ย
เอ้า
ลอง เกมโคตรกากเลย เฮ้ยเจอคีย์การ์ด
มึงจะรอดด้วยด้วยรถแล้วมึงเจออะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มาชัวร์เลย
ลงไปล่าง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 
ผมว่างเลย
คีย์การ์ดมันมีเสียงได้ไงวะ
นี่ เนี่ยแล้วกูก็เปิดปึ๊บ ปั๊บ แล้วกูก็โยนล่อไปทางนี้ นี่ แล้วกูก็มาหาหาของครับ
ระวังมันไมโครเวฟนี้ด้วย
เลย โอ้ย
ไม่ทันเรียบร้อยตาย
ทัน
ตาย
มึงเชื่อกูดิทันอ่ะ
หนึ่งสองสาม
น่ะ
เอา ยีบเอาจริงว่ะ
มันลงไปละมันลงแล้วเราไปไหนต่อเดี๋ยวถ้าตายถ้ากูตายแล้วกูเลิกเล่นเลยมาเลิกเล่นเลย
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ กูรู้กูตาย ทำไม